วันที่ 30 กันยายน 2565 นายไพฑูรย์ มหาชื่นใจ นายอำเภอสูงเนิน พร้อมด้วยนางพัชรนันท์ มหาชื่นใจ นายกกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนิน ปลัดอำเภอสูงเนิน ผู้ใหญ่บ้านตะคองหลง นายมานพ แสงอรุณ มอบถุงยังชีพให้ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ที่บ้านตะคองหลง หมู่ 3 ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
ประชาธิปไตยปกป้องกันภัยรักษาชาติไทยให้มั่นคง ให้การส่งเสริมสนับสนุนประสานงานทั้งภูมิภาคและท้องถิ่นให้บรรลุผล บำบัดทุกข์บำรุงสุขของปวงชนเป็นหน้าที่ของเราทุกคนเพราะเราคือคนกรมการปกครอง เราชาวปกครองทำงานอย่างทันสมัยวิสัยทัศน์กว้างไกลเต็มใจให้บริการประสิทธิภาพประสิทธิผลจากการงานให้ประทับใจไปนานเพราะเรารักงานกรมการปกครอง ให้การส่งเสริมสนับสนุนประสานงานทั้งภูมิภาคและท้องถิ่นให้บรรลุผลบำบัดทุกข์บำรุงสุขของปวงชนเป็นหน้าที่ของเราทุกคนเพราะเราคือคนกรมการปกครองบำบัดทุกข์บำรุงสุขของปวงชนเป็นหน้าที่ของเราทุกคนเพราะเราคือคนกรมการปกครอง กรมการปกครองเป็นมิตรของปวงประชาพร้อมอุทิศชีวาเพื่อพัฒนาผู้แคว้นแดนไทยรักษาภักดีร่วมแรงร่วมใจดูแลทุกท้องที่ให้ปลอดภัยอยู่ดีกินดีเราชาวปกครองรักเกียรติรักศักดิ์ศรีสำนึกในหน้าที่ทุกคนล้วนมีอยู่เต็มหัวใจเสริมสร้างศรัทธาพัฒนาประชาธิปไตยปกป้องกันภัยรักษาชาติไทยให้มั่นคงให้การส่งเสริมสนับสนุนประสานงานทั้งภูมิภาคและท้องถิ่นให้บรรลุผลบำบัดทุกข์บำรุงสุขของปวงชนเป็นหน้าที่ของเราทุกคนเพราะเราคือคนกรมการปกครองเราชาวปกครองทำงานอย่างทันสมัยวิสัยทัศน์กว้างไกลเต็มใจให้บริการประสิทธิภาพประสิทธิผลจากการงานให้ประทับใจไปนานเพราะเรารักงานกรมการปกครอง